มาทำความรู้จักสำนักงานเกษตรอำเภอวังน้ำเขียวกันเถอะครับ สำนักงานเกษตรอำเภอวังน้ำเขียว ประกอบด้วย นางสาวพีรยาโบกหมื่นวัย เกษตรอำเภอวังน้ำเขียว นายอาคมบุญวิเศษ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ นางสาวบุษยพันธ์จันเสมาลักษณ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ นางสาวกาญจนันท์สันตะขบ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ นางสาวสกุณีแซ่ลี่ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ นายณัฐนันท์นินพึ่ง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ และนางสาวเสวตาพรมาเมืองปัก เจ้าพนักงานธุรการ อำเภอวังน้ำเขียวประกอบด้วยพื้นที่ ห้า ตำบล แปดสิบสาม หมู่บ้าน มีเกษตรกร ห้าพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ครัวเรือน โดยมีพื้นที่ทำการเกษตร หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ไร่ โดยมีพืชเศรษฐกิจสำคัญดังนี้ ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ผักสลัด ทุเรียน พุทรานมสด กาแฟ ฝรั่งหงเปาสือ เห็ด ข้าวโพด อ้อยโรงงาน โดยอำเภอวังน้ำเขียว มีศูนย์สปกทั้งหมด สิบหก ศูนย์ แบ่งเป็นศูนย์หลัก หนึ่ง ศูนย์ และศูนย์เครือข่าย สิบห้า ศูนย์ อำเภอวังน้ำเขียวมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนจำนวน แปดสิบเอ็ด กลุ่ม กลุ่มแม่บ้าน ห้า กลุ่ม กลุ่มส่งเสริมอาชีพ ห้า กลุ่ม กลุ่มยุวเกษตรกร สี่ กลุ่ม ประเด็นนิเทศงานเดือนสิงหาคม งานทะเบียนเกษตรกร เป้าหมาย ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือน ดำเนินการแล้ว สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ ครัวเรือน คิดเป็น สี่สิบสามจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ งานวาดแปลง เป้าหมาย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แปลง วาดไปแล้ว สามร้อยเก้าสิบสี่ แปลง คิดเป็น สิบเก้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ งานสปก ดำเนินโครงการสปก ดำเนินการแล้วเรียบร้อยนะครับ โครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ กิจกรรมประชุมเชื่อมโยงเครือข่ายสปกแปลงใหญ่ ดำเนินการครบแล้ว กิจกรรมตรวจสอบข้อมูลโคฟาร์มดำเนินการแล้ว และมีเกษตรกรสนใจเข้าร่วมโครงการแปลงใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวนหนึ่งแปลง โครงการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน การประเมินศักยภาพวิสาหกิจชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเมินแล้ว แปดสิบ แห่ง และเพิกถอนวิสาหกิจชุมชนที่ไม่ต่อทะเบียน สิบ แห่ง การบันทึกข้อมูลเกษตรกรปราดเปรื่อง และติดตามการบันทึกข้อมูลตามแบบกสก อบรมพัฒนาศักยภาพ smart farmer ครบแล้วทั้งหมด สิบ ราย กิจกรรมพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น Young Smart Farmer โดยจัดทำทำเนียบ Young Smart Farmer หก ราย และจัดทำคลิป Young Smart Farmer จำนวน ห้า สื่อ ติดตามได้ใน TikTok สำนักงานเกษตรอำเภอวังน้ำเขียว งานอารักขาพืช ระดับความสำเร็จของการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ดำเนินการแล้ว ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน ดำเนินการอยู่ระดับชั้น บี จำนวน สอง ศูนย์ ชั้น ซี จำนวน หนึ่ง ศูนย์ และได้สำรวจความต้องการของศัตรูธรรมชาติ คือมวลเพชฌฆาต โดยนำไปใช้กับแปลงข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จำนวน สามสิบ ไร่ และสุดท้ายเชิญพบกับวิดีทัศน์สปกเครือข่ายอำเภอวังน้ำเขียว
สวัสดีครับ ผมนายบุญธรรมมนสันเทีย
ค่ะ นางบัวหลัน มนสันเทียค่ะ
เจ้าของไร่ชานมสดไร่บุญธรรม มีปลูกพุทรากับทำข้าวไรซ์เบอร์รี่ มาปลูกปีห้าศูนย์ของ สงสวกจังหวัดนครราชสีมาส่งเสริม กับบริษัทกินเฟส จับมือกันมาส่งเสริมเกษตรกร ทำ พอเข้ามาก็มาศึกษาเมื่อก่อนลุงทำก็ทำข้าวโพด ทำไปก็นั่นไปก็เลยเห็นพืชตัวนี้มาใหม่ก็เลย อยากลองลองดีก็ ถือว่าโอเคใช้ได้ครับ ก็ดูสีต้องดูสีให้แม่น ก็เก็บเกี่ยวก็เอาลูกที่แก่จัดก็ต้องดูแลมันนะว่าดูดูดูให้เป็น วัดสีเหลืองสีใช้ได้ คั่วคั่ว มันเต็มตูดมันเต็มนะใช้ได้อยู่ ส่วนมากก็เข้า สวนพุทราลุงทำน่ะเป็นสวนเปิดให้เขาเข้าชมเข้ากินฟรีได้เก็บได้ขายได้ก็โดยมากก็จะขายที่หน้าสวนมากกว่าที่จะออกไปขายข้างนอก
เปิด ไม่เป็นไรก็เฉพาะงานอีเวนท์ที่ทาง
อ่า
เกษตรติดต่อมาหรือไม่ก็ทางอบตติดต่อให้ไปออก บูธนี่ก็ไปค่ะแต่ส่วนมากก็ขายที่หน้าสวน
ทำนาทำข้าวไรซ์เบอร์รี่
มาแปรรูปก็ก็มาสีขายเองคือเราทำโรงสีเล็กครอบครัวแล้วก็มาสี ขายเป็นข้าวสารแล้วก็มาแปรรูปเป็นโจ๊กขายค่ะตอนนี้ค่ะเริ่มแรกที่เริ่มหัดทำก็คือจากทางพัฒนากรอำเภอกับทางเกษตร มามาอยากว่าอยากทำอะไรต่อพ่อหลานก็บอกว่าอยากทำแปรรูปอยากทำโจ๊ก เขาก็ให้ทางอาจารย์มาสอนทำเลยก็ลองทำดูก็ขายตามอีเวนต์ตามงานที่ทางส่วนราชการแนะนำให้ไปออกบูธว่าวันนี้มีเขามาดูงานที่นู่นที่นี่ก็ยังขายอยู่แต่เฉพาะในในกลุ่มของอำเภอเราตามตำบลเราอยู่ค่ะทำไมถึงเป็นพุทรานมสดพุทรานมสด จะมีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่อยู่ในต้นเดียวกันแล้วจะต้องลดนม พุทราพุทราสามรสจะมีลูกเล็กพุทราแอปเปิลจะมีแต่ลูกใหญ่เฉพาะพุทรานมสดที่มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่อยู่ต้นเดียวกันค่ะ ค่ะสวนลุงธรรมก็เปิดสวนช่วงกลางเดือนตุลานะคะสวนพุทราจะเปิดให้เที่ยวให้เก็บให้ชิมก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ขายในสวนก็จะมีพุทรานมสดกับมีข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะเชิญนะคะสวนจะเปิดช่วงเดือนตุลานะคะถึงปีใหม่ค่ะ
พุทราของลุงทำรสชาติก็ไม่เหมือนใคร ทำ เหมือนให้บิกเนาะทั้ง ทั้งปลอดสารทั้งเคมีผสมกันข้าวๆปนกัน ถึงเวลาเก็บเกี่ยวก็ใช้ น้ำหมักไล่แมลงจะไม่ใช้เคมีครับ ปลอดภัย รับรองเลยครับ